1 2 มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก 3 4 ดูให้ดี 5 6 ส่องกระจก 7 8 ยิงปืนแฝดดังโป้งโป้งโป้ง 9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้คุณครูเน่งนะคะ ก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับสมาชิกในครอบครัวว่ามีใครบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ คุณเน่งก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าในเนื้อเพลงมีอะไรบ้าง เอ๊ะคุณครูนี่อยากจะทราบจังเลยค่ะว่า ครอบครัวของเด็กๆนั้นมีใครบ้างคะ โอ้โห มีคุณพ่อ มีใครอีกลูก คุณแม่ มีใครอยู่ด้วยอีกคะ คุณตา คุณยาย โอ้ มีป้าด้วยใช่ไหมคะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวนะคะ ก็มีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวเล็ก นั่นก็จะมีเฉพาะคุณพ่อ คุณแม่ มีพี่แล้วก็มีน้องใช่ไหมคะ แต่ถ้าครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นก็จะมีทั้ง คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา แล้วก็เด็กๆ ซึ่งเป็นลูกใช่ไหมคะ ที่อยู่รวมกัน ทีนี้เดี๋ยวครูเน่งจะพาเด็กๆ มารู้จักกับครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวว่าในครอบครัวของเรามีสมาชิกซึ่งเป็นใครบ้างนะคะ
สมาชิกในครอบครัว เรามารู้จักกับสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ เด็กๆว่ามีใครบ้าง คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่คุณย่าซึ่งเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของคุณพ่อนะคะ และคุณตาคุณยายซึ่งเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของคุณแม่ค่ะ คุณลุงกับคุณป้าก็เป็นพี่ชายและพี่สาวของทั้งคุณพ่อและคุณแม่เลยนะคะ คุณอาเป็นน้องชายของคุณพ่อนะคะ และคุณน้าเป็นน้องสาวของคุณแม่ และเด็กๆก็คือลูกชายและลูกสาวค่ะ เด็กๆก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสมาชิกในครอบครัวของเรามีใครบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะที่เด็กๆจะเข้าใจ พรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ